มาเพื่อนๆค่ะก่อนจะไปเบิ่งแม่บ้านเปิดถุงช็อปเนาะค่ะเนาะ ปางก็จะพาดูอ่า ที่เก็บเสื้อผ้า ที่เก็บเสื้อผ้าของแม่บ้านเนาะค่ะเนาะห้องเก็บเสื้อผ้าของแม่บ้าน เดี๋ยวเมื่อหลังปางจะพามาเดินดูอ่าเสื้อผ้า เสื้อผ้าที่ปางอ่าบ่ใส่แล้วเนาะค่ะเนาะปางก็จะเก็บออกโละออกเนาะค่ะพี่น้องจ๋า มันจะเต็มห้องแล้วค่ะพี่น้อง ปีนี้ยังทันได้โละ เสื้อผ้าออกเลยค่ะ เพราะว่า หน้า fall จะเข้าแล้วค่ะปางก็จะเก็บเสื้อผ้าหน้า summer ออกแล้วค่ะพี่น้องค่ะปางก็จะโละออก เอาไปบริจาคเนาะค่ะเนาะปางก็จะโละออกตัวที่ปางบ่ใส่แล้ว ก็จะเอาไปบริจาค และก็จะไปเก็บห้อง เสื้อผ้าของน้องณลิน พร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ มื้อหลังอ่ะรอชมแม่ปางจะโละเสื้อผ้าที่ปางบ่เอาออกใส่เนาะค่ะเนาะเอาไปบริจาคกันเนาะค่ะเนาะป้าป้า ไปเบิ่งค่ะเปิดถุงช็อปพร้อมๆกันเลยเนาะจ้าพี่น้องจ้าป้าไปกันเลยเอ้ย โอ้ยรกมาก รกมากยังทันได้เก็บกวาดค่ะพี่น้องค่ะเอาไว้ ว่างๆเดี๋ยวจะมาเก็บมาโละออกนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ปางจะมาเปิดอ่า ถุงช็อปที่ปางไปซื้อมาเนาะค่ะเนาะที่ปางไปช็อปมาเนาะค่ะว่าปางได้หยังมาแน่เนาะค่ะเนาะ ปกติปางก็ช็อปประจำนะคะแต่ว่าบ่ค่อยได้เฮ็ดวิดีโอเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอายเขาแม่นหยังดอกค่ะเวลาเฮาไปอ่าช้อปปิ้ง เฮาจะถือกล้องเดิน เทเลอเทเลอเทเลอไปแบบนี้ก็อยากอายเขาแม่นบ่เขาก็มองเขาก็เหลียวก็เลยอ่ะ ลองเฮ็ดเบิ่ง คนบ่ค่อยหลายเนาะเพราะว่าก็ยังอยู่ในช่วงอ่าวิกฤตอยู่เนาะค่ะก็เลยอ่ะกล้าเฮ็ดวิดีโอค่ะพี่น้องแอบแอบเฮ็ดเอาดอก ถ้าเดินเข้าป่า จังซี่มันก็บ่อยากอายได้พี่น้องค่ะเดินเข้าป่าบ่มีคนเนาะค่ะเนาะก็เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังเฮ็ดจังใดได้เบิดอ่ะเข้าเรื่องกันเลย สีเจ็บปวดสีสันสวยงามมากเลยค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยภูมิใจภูมิใจ ปกติปางก็ไปชอบประจำอยู่ได้พี่น้องค่ะ แต่ว่ายังว่าแหละเนาะอยากอายเขาเวลาเฮ็ดอ่า วิดีโอค่ะ เสื้อผ้าของน้องณลินค่ะพี่น้องค่ะ เป็นจังไดคะ ที่ไปช็อปมาเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวปางจะเปิดไล่ๆดูให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ป้าป้าป้าเบิ่งกันเลยเดี๋ยวปางจะทยอยเอาขึ้นมาให้เบิ่งทีละโตเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวปางจะทยอยของน้องณลินก่อนแล้วก็ไปของแม่บ้านแล้วก็ไปของพ่อบ้านเนาะค่ะพี่น้องป้าเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า น้องณลินก่อนเนาะค่ะเนาะส่วนมากปางไปชอบว่าจะไปชอบให้ตัวเองแล้วพี่น้องค่ะแต่ว่าได้ของพ่อกับได้ของลูกมากกว่าได้ของตัวเองค่ะอ่ามาเบิ่งอันแรกเนาะค่ะอันแรกปางก็ได้กางเกงค่ะ กางเกงได้มาสองโต อ่า ร้อยกว่าบาทไปถึงพันเนาะค่ะเนาะตัวละร้อยกว่าบาทหลักร้อยไปถึงพันเนาะค่ะเนี่ยค่ะได้มาสองตัว ปางเอามาลองเบิ่งว่านางใส่ได้บ่เพราะว่านางเป็นคนที่สูงเร็วและก็ผอม อ่านางจะเป็นคนโตสูง เกินอายุค่ะนางห้าขวบแต่ว่านางสูงมากณลินหมอก็บอกว่านางสูง นางสูงกว่าเด็กน้อยห้าขวบปกติ ตัวที่สองค่ะพี่น้องจ๋าตัวที่สอง ปางได้มาในราคาแค่ห้าเหรียญเองค่ะ ห้าเหรียญเอง บ่ต้องเอ่ยถึงยี่ห้อเพิ่นดอกเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะห้าเหรียญเองถูกมากค่ะไปเรื่อยๆนะคะตัวที่สองของน้องณลินเนาะค่ะเนาะ ปางก็ได้มา สิบเหรียญเองค่ะพี่น้องสี่ร้อยกว่าบาท ถูกมากแม่นบ่ค่ะสี่ร้อยกว่าบาทเองค่ะพี่น้องค่ะ สี่ร้อยกว่าบาทถูกมากโอ้ย แล้วก็ตัวนี้ค่ะมาคู่กับกางเกงค่ะ เสื้อ ได้เสื้อมาคู่กับกางเกงมาเนาะค่ะเนาะกางเกง เสื้ออ่าบางตัวนี้ราคาเต็มอ่าประมาณอ่า อ่า เกือบพันอ่ะเจ็ดแปดร้อยบาทปางได้มาแค่สี่ร้อยกว่าบาทเองค่ะ สี่ร้อยสี่ร้อยกว่าบาท เป็นเงินไทยสี่ร้อยกว่าบาทค่ะ ตัวนี้ค่ะปางได้มาแค่เจ็ดเหรียญเองค่ะเจ็ดเหรียญราคาเต็มค่ะประมาณอ่า หลักร้อยคือเก่าละค่ะตัวอ่าสี่ห้าร้อยนะคะราคาเต็มกับแปดร้อยกว่าบาทเนาะค่ะปางได้มาแค่ เอ่อ สามร้อยกว่าบาทเองค่ะสามร้อยตีเป็นสามร้อยเนาะค่ะมันเจ็ดเหรียญกว่าบาทเนาะเจ็ดเหรียญ เสื้อยืด ผ้านี้ดีค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ของแม่บ้านค่ะของน้องณลินหมดไปแล้วก็มาของแม่บ้านเนาะค่ะ เสื้อออกกำลังกายค่ะปางชอบตรงหลังมันนี่ค่ะมีรักยิ้มมีรอยยิ้ม เห็นบ่ค่ะถูกมากค่ะปางได้มาแค่ เก้าเหรียญเองค่ะเก้าสิบเก้าเซนต์เก้าเหรียญแต่ตีเป็นสิบเหรียญปะราคาเต็มเพิ่น เอ้ยสร้างเถอะปางหาบ่เห็น ปางหาบ่เห็นสีม่วง สวยงาม เนี่ยของแม่บ้านได้มาตัวตัวเนี้ยเนาะค่ะ กับตัวที่ใส่อยู่นี่ค่ะตัวที่ใส่อยู่นี่ค่ะ ได้มาเท่าใดรู้บ่คะนี่ปางได้มาแค่เจ็ดเหรียญเองค่ะ ของรีไวเนาะค่ะเนาะปางได้มาเจ็ดเหรียญ ใส่ค่ะปางใส่เลยถือโอกาสใส่เลยค่ะพี่น้องแล้วก็มาดูอ่าโตต่อไปเนาะค่ะปางก็ได้แจ็คเก็ตค่ะ แจ็คเก็ตเป็นแจ็คเก็ตยาวๆสีเนาะปางเป็นคนที่ชอบแจ็คเก็ตตัวยาวมากค่ะ ของอ่า บ่ต้องไป บ่ต้องไปเว้ายี่ห้อบ่นอกนะคะบ่ต้องเว้าแต่ว่าให้เพื่อนๆเบิ่งเอาอ่านเอาเองเนาะค่ะเนาะเพราะว่าปางบ่อยากเอ่ยยี่ห้อเพิ่นเนาะ อ่าตัวนี้ปางได้มาแค่หกสิบเหรียญเองค่ะพี่น้องค่ะ หกสิบเหรียญ ภูมิใจค่ะถูกมากค่ะราคาเต็ม ราคาเต็ม ราคาเต็มมาร้อยยี่สิบเหรียญค่ะ ราคาเต็มเพิ่นร้อยยี่สิบเหรียญมันก็มาลดเหลือแค่หกสิบเหรียญเองค่ะลดไปสี่สิบกว่าเหรียญอันนี้ก็ภูมิใจมากค่ะ เบาแล้วก็นุ่มค่ะเป็นปางเป็นคนที่ชอบแจ็คเก็ต เป็น ยาวๆแบบนี้เนาะค่ะปางมักอีหลีค่ะ ปางจะชอบสะสมแจ็คเก็ตประมาณนี้ค่ะปางบ้า บ้าแจ็คเก็ต ปางชอบอีหลีค่ะแจ็คเก็ตแบบแล้วก็ตัวสุดท้ายที่แม่บ้านได้มาให้ตัวเองเนาะค่ะเนาะตัวสุดท้าย เห็นว่าค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งยี่ห้อเพิ่นยี่ห้อนี้ปางจะบ่เอ่ยถึงเนาะค่ะเนาะผู้เพื่อนก็จะรู้เนาะค่ะเป็นแบรนด์ดังของอเมริกาเนาะค่ะที่ปางซื้อมานี่ค่ะเนาะค่ะเนาะเป็นแบรนด์ของอเมริกา ทางอเมริกาเขาชอบซื้อกันค่ะ ตัวนี้นิ่มมากค่ะแวดโอ้ยนิ่มนิ่มค่ะนิ่มมาก ตัวนี้ภูมิใจ ภูมิใจค่ะพี่น้องค่ะ ปางมาได้ มามาค่ะมาถึงของพ่อนารินเนาะค่ะเนาะของพ่อนารินปางก็ได้มาตัวนี้ค่ะ สิบกว่าเหรียญเองค่ะจากราคาเต็มยิ้มห้าเหรียญเนาะค่ะปางก็ได้มาอ่าสิบเหรียญค่ะ ยี่ห้อนี้ก็ เนื้อผ้าดีค่ะพี่น้องมาตัวต่อไปเลยเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้ปางก็ได้มาแค่สิบเหรียญเองค่ะพี่น้องค่ะได้มาแค่สิบเหรียญเองค่ะถูกมากค่ะ ตัวนี้ก็ราคาเต็มมาอยู่ยี่สิบโอ้ยเดี๋ยวสามสิบห้าเหรียญค่ะตัวนี้ราคาเต็มสามสิบห้าเหรียญ ตัวต่อไปเนาะค่ะเนาะ ไปแบบเร็วๆเนาะค่ะพี่น้องแบตเตอรี่จะหมดค่ะบ่แม่นหยังดอกตัวนี้ปางได้มาสิบเอ็ดเหรียญราคาเต็มก็อยู่ที่สามสิบห้าเหรียญคือกันค่ะพี่น้องค่ะ สามสิบห้าเหรียญ โอ้ยตัวนี้ปางได้มาแค่สิบเหรียญเองค่ะพี่น้องค่ะได้มาแค่สิบเหรียญเอง เนื้อผ้านิ่มๆ สองตัวนี้ค่ะ สองตัวนี้เนาะสองตัวนี้ปางได้มาตัวนี้ปางได้มาสิบเอ็ดเหรียญ ตัวนี้ปางได้มาสิบเจ็ดเหรียญค่ะพี่น้องค่ะสิบเจ็ดเหรียญสิบหกเหรียญตัวนี้ราคาสามสิบห้าราคาเต็มตัวนี้ราคาเต็มมาราคาสามสิบค่ะพี่น้องโอ้ยภูมิใจภูมิใจค่ะพี่น้องค่ะ ภูมิใจ เป็นยังไงคะพี่น้องคะ มื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่บ้าน in USA ด้วยเนาะค่ะเนาะบ๊ายบายค่ะพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะถ้าไปข้างหน้าถ้าบ่อยากอายเขาก็จะเฮ็ดวิดีโอมาให้เบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะมันบ่คือเข้าป่าเก็บเห็ดได้พี่น้องค่ะถ่ายวิดีโอก็บ่คือย่านคนรอบข้างมองเนาะค่ะเนาะถ้าไปร้านช็อปนี่อยากอายพี่น้องค่ะเพราะว่าเฮาถือกล้องถือโทรศัพท์ถ่ายวิดีโออยู่สายตาก็ต้องมองเนาะค่ะนะไปละค่ะมื้อนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะบ๊ายบายฝากติดตามเป็นกำลังใจให้แม่บ้าน in USA ด้วยเนาะค่ะเนาะบายค่ะบาย